ชีวิตที่อเมริกาเอมสรรเพชญ์ลูกดูสัญญา ใช้โนเกียเครื่อง เก้าร้อย บาท รับจ้างตามโรงแรมตั้งแต่ม ห้า เปิดชีวิตที่อเมริกาเอมสรรเพชญ์ลูกชายดูสัญญา กลับไทยถอนตัวจากละครดวงใจเทวพรหม เอมสรรเพชญ์เป็นทายาทสัญญาคุณากร ตอนมาเรียนแรกๆรู้สึกคิดถึงบ้าน ครอบครัว เพื่อนๆ มหาวิทยาลัยอยู่บนเขาในเมืองลอสแองเจลิส อากาศดีมาก ผมเลือกเรียนที่นี่เพราะเคยมาเรียนซัมเมอร์แล้วชอบ การใช้ชีวิตที่นี่ทำให้ผมได้เป็นตัวของตัวเอง ทำทุกอย่างเอง เช่น เลือกคลาสเรียนเอง จะกินข้าวเวลาไหน กินอะไร จะออกไป hang out กับเพื่อนตอนไหน ใช้เงินอย่างไร คุณพ่อไม่ได้กำหนดเงินให้ใช้แต่ละเดือน เพราะเชื่อใจว่าผมไม่ฟุ่มเฟือย ตอนแรกผมยังบริหารเวลาได้ไม่ดี นอนดึกตื่นสาย กินข้าวไม่ตรงเวลา แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็เริ่มเป็นระบบขึ้น ตื่นมาทานมื้อเช้าไปเรียนหนังสือ กลับมาทบทวนสิ่งที่เรียนไปแล้ว ผมชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไร เคยเดินทางไปซานฟรานซิสโก มีเงินติดตัวไป ห้าร้อย ดอล พอแม่รู้ว่าผมมีแค่นี้เตรียมจะโอนมาเพิ่มให้ จึงบอกไปว่ายังเหลืออีก สามร้อย ดอล และกำลังจะกลับแล้ว ผมน่าจะได้นิสัยนี้มาจากคุณพ่อ เพราะถูกสอนบ่อยๆว่าให้รู้จักประหยัด ให้ทำสมุดควบคุมการใช้เวลาจะซื้ออะไรสักชิ้น ผมจึงมักจะคิดเป็นของที่เรามีหรือยัง และที่จะซื้อใหม่ดีกว่าที่มีอยู่หรือเปล่า หรือมันแพงกว่าที่เราซื้อได้หรือเปล่า ถ้าผ่านหมดทุกข้อก็ซื้อได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยผ่าน เพราะผมมักจะมีแล้ว หรือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อะไรยังใช้ได้ดีก็ใช้ไป ไม่ค่อยสนใจว่าเป็นอะไร ตอนอยู่ high school ผมยังใช้โทรศัพท์โนเกียเครื่องละ เก้าร้อย บาทอยู่เลย คุณแม่เพิ่งเปลี่ยนเป็น iPhone ให้เมื่อวันเกิดที่ผ่านมา เมื่อก่อนผมตัวเล็กตอนเรียนเกรดหนึ่งเกรดสอง ถูกเพื่อนที่โรงเรียนอินเตอร์แกล้ง ด้วยความที่ตอนนั้นผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษ จำได้ว่าเวลาเขาพูดอะไรแล้วผมตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาเห็นผมไม่ตอบ ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก พอเริ่มเรียนเกรดหก จึงออกกำลัง ส่วนกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ สมัครเล่น ผมอยากพิสูจน์สิ่งที่ชอบและซ้อมมาตลอด จึงลงแข่งขันทั้งที่แม่ไม่อยากให้แข่ง จนผมชนะคู่แข่งที่เป็นลูกครูสอนได้รางวัลชนะเลิศสมัครเล่นปี สองพันสิบแปด แม่บอกว่าพอขึ้นเวทีแล้ว The show must go on ขึ้นไปแล้วก็ต้องให้ชนะ พร้อมกับสอนผมว่าการเอาชนะคนอื่นไม่ยากหรอก แต่เอาชนะตัวเองยากกว่า แม่เลยไม่ค่อยอยากให้ผมเล่นกีฬาชนิดนี้ แต่ถ้ามีการจัดแข่งขันอีก ผมก็อยากลองลงแข่งอีกครั้ง จริงๆ ผมเริ่มทำงานพิเศษตั้งแต่ปีที่แล้ว ช่วงซัมเมอร์ในคอร์สภาษาอังกฤษ โดยรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยครู ทุกวันก็จะปั่นจักรยานไปโรงเรียนเพราะอยู่ใกล้บ้าน ใช้ชีวิตง่ายๆครับ พอมาตอนนี้เพิ่งจบม ห้า ปิดซัมเมอร์อยู่ สอง เดือน อยากหางานพิเศษทำเลยมาทำที่โรงแรมเรเนซอง ผมอยากได้ประสบการณ์การทำงาน อยากฝึกงานธรรมดาครับ เข้างาน เก้าโมงเช้า เลิก ห้าโมงเย็น เดินทางไปไหนมาไหนเอง แล้วพอดีคุณพ่อรู้จักกับเจ้าของโรงแรม เลยได้มีโอกาสเข้ามาฝึกงานที่นี่ ซึ่งผมก็ทำทุกอย่างเหมือนพนักงานทั่วๆไป ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไร เวลามาฝึกงานบางทีคุณพ่อก็มาส่ง หรือไม่ก็นั่งแท็กซี่จากบ้านมาลงที่สถานีหมอชิต แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีชิดลม เรียกว่าใช้ชีวิตค่อนข้างติดดิน โทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ แต่ผมไม่ใช้เอง เพราะไม่รู้จะใช้ทำอะไร เพื่อนก็เจอที่โรงเรียนอยู่แล้ว บ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน ส่วนการทำงานพิเศษที่โรงแรมทำให้ผมได้ลองหลายบทบาทมากๆ ตั้งแต่คอยแนะนำสถานที่เที่ยวให้แขกที่มาพัก